สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูในช่อง YouTube ของเราหวยภูไทพารวยนะคะ วันนี้ลงฮานอยไปก็เข้าไปที่ฮานอยธรรมดาปกติเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็เข้าไปที่ แปดเจ็ดสาม นะคะ เลขล่าง ศูนย์เจ็ด ก็ ออกตัวกลับเนาะเหมือนเดิม เราจะพยายามลงตัวตรงให้นะคะ แต่ก็ต้องกลับเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวกลับหรือตัว ตรงเนาะ ก็ให้กลับไว้ก็ดี จะได้ถูกกันเนาะ แล้ว หวยของเราทุกหวย หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันอย่าลืม ถ้าเราลงให้หก ก็จะมีเก้าด้วย นะคะ สำหรับหวย ลาวพรุ่งนี้นะคะลาว ก็ ลงประมาณ เวลา สิบ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะคะหวยลาว เราจะมีเน้นๆให้ตัวเจาะให้ แล้วก็ตัวเลขหน่อยลงนะคะ อยู่ที่ ช่อง วี ไอ พี ของเรานะคะ มีกลุ่ม วี ไอ พี Facebook กุหลาบภูไทยนะคะ กดดูคลิปข้างล่างนะคะ แล้วก็ จะมีหวยเน้นๆให้ทุกหวย หวยรัฐบาล หวยออมสิน งวดนี้นะคะ เน้นๆให้ที่ช่อง วี ไอ พี กลุ่ม วี ไอ พี ของเรา เฟซกุหลาบภูไทยนะคะ ทักแชทเข้าไปเลย ขอเป็นเพื่อนนะคะ กลุ่ม วี ไอ พี ของเราเน้นๆให้นะคะ ตัวเจาะให้ จะลืมหวยลาวนะคะพรุ่งนี้แต่เราก็จะลงหวยฮานอยก่อนเนาะ ฮานอยเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นะคะหวยฮานอยลงก่อน แล้วก็จะตามด้วยหวยลาวพรุ่งนี้ หวยลาวอย่าลืม เข้ามาชมกันนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ เราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ มีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่เนาะพรุ่งนี้เช้า สำหรับดาวโจนส์ก็ลงเป็นบางวันนะคะ ให้กดติดตามดู ช่องของเราไว้นะคะ ดาวโจนส์เป็นบางวันเราจะลงให้วันที่เข้า นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าเจอกันเนาะ